ยุทธการซอลเฟอริโนเป็นการสู้รบครั้งสำคัญและนองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุโรป ยุทธการซอลเฟอริโนเป็นส่วนหนึ่งของสงครามประกาศอิสรภาพอิตาลีครั้งที่สอง หรือที่รู้จักกันในชื่อ สงครามออสเตรียซาร์ดิเนีย เป้าหมายหลักของสงครามครั้งนี้คือการรวมชาติอิตาลี ซึ่งเป็นความพยายามที่จะรวมรัฐต่างๆ ในคาบสมุทรอิตาลีเข้าเป็นประเทศเดียวกัน โดยมีราชอาณาจักรซาร์ดิเนียพีดมอนต์เป็นแกนนำ และได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศส ภายใต้จักรพรรดินโปเลียนที่ สาม เพื่อขับไล่อำนาจของจักรวรรดิออสเตรีย ซึ่งควบคุมดินแดนส่วนใหญ่ทางตอนเหนือของอิตาลี ยุทธการนี้เป็นการปะทะกันของกองทัพขนาดใหญ่ มีทหารออสเตรียประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นาย และทหารฝรั่งเศสและพันธมิตรพิดมอนต์ซาร์ดิเนียรวมกัน หนึ่งแสนสี่หมื่น นาย ซึ่งมีกำลังพลรวมกันมากกว่า สามแสน นาย บริเวณเมืองซอลเฟอริโนและคาสติลิโอเนเดลเลสตีเวีย การรบดำเนินไปอย่างดุเดือดและยาวนานเกือบ สิบห้า ชั่วโมง กองทัพทั้งสองฝ่ายต่างเข้าปะทะกันอย่างหนักหน่วง มีการใช้ปืนใหญ่และปืนเล็กยาวอย่างกว้างขวาง ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมหาศาล ประมาณการว่ามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมกันกว่า สี่หมื่น นาย การจัดการกับผู้บาดเจ็บเป็นไปอย่างย่ำแย่ เนื่องจากระบบการแพทย์ของกองทัพยังไม่ทันสมัย และมีบุคลากรไม่เพียงพอ ผู้บาดเจ็บจำนวนมากถูกทอดทิ้งในสนามรบ โดยไม่ได้รับการดูแล ผลการศึกครั้งนี้กองทัพพันธมิตรฝรั่งเศสซาร์ดิเนียได้รับชัยชนะในยุทธการนี้ ผลกระทบที่สำคัญและเป็นที่จดจำมากที่สุดของยุทธการนี้ อองรีดูนันได้จัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครชาวบ้านเพื่อดูแลทหารบาดเจ็บโดยไม่แบ่งฝ่าย ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ และเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนากฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความโหดร้ายของสงคราม และปกป้องชีวิตผู้ที่ไม่ใช่พลรบ